คาเนโลประกาศจะทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ โดยหลังจากที่เขารักษาแชมป์โลกสถาบันหลักทั้ง 4 เส้นในรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทไว้ได้ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา คาเนโลได้ประกาศบนเวทีหลังการชกว่าเขามีแผนต่อไปสำหรับตัวเขาเองแล้ว ซึ่งคาเนโลได้กล่าวว่า เมื่อผมเลิกชกมวย ตัวเลขสถิติการชกจะบ่งบอกจุดที่ผมอยู่ ผมรู้ว่ามีนักชกชาวเม็กซิกันที่ยอดเยี่ยมมากมายในอดีต แต่ผมเป็นนักชกที่ดีที่สุดในเวลานี้ ผมจะพักและมีความสุขกับครอบครัว แต่ถ้าเงินถึง ผมชกตอนนี้เลยก็ได้ ผมชกกับใครก็ได้ และผมจะทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการซาอูล คาเนโลกล่าวหลังจากการชกจบ โดยทางนักข่าวได้ถามความรู้สึกกับไฟท์ไจเม่ มุนเกีย คาเนโลก็ได้กล่าวว่าชัยชนะในครั้งนี้มีความหมายมาก ผมดีใจที่ผมได้มีโอกาสกับเขามุนเกีย เขาเป็นชายที่ดี เขาเป็นนักชกที่ดี และเป็นแชมป์ที่ดี เขามีอาชีพการชกที่ยอดเยี่ยม ผมภูมิใจมากที่โลกทั้งโลกได้มองมาที่เราชาวเม็กซิกัน คาเนโลกล่าวอีกว่า ผมมีเวลาของผม ผมมีประสบการณ์มากมาย มูนเกียเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยม เขาแข็งแกร่งและฉลาด แต่ผมมี 12 ยกที่เอามาใช้เพื่อชนะในไฟต์นี้ ผมทำมันได้ ผมทำได้ดีมาก และผมก็ภูมิใจ มูนเกียเขาแข็งแกร่ง แต่เขาช้าเล็กน้อย ผมเห็นหมัดเขาทั้งหมด นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงดีที่สุด ซาอูล คาเนโลกล่าวนั่นเอง